สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2567 กับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่ออากาศในวันนี้ ได้แก่ มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้ ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้าได้ พยากรณ์อากาศตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันนี้จนถึง 6 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากอยู่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23-24 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมเป็นทิศลมตะวันออก ความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน